โครงการสาวไทยแก้มแดง โครงการดีๆเพื่อสุขภาพผู้หญิงไทยไร้ภาวะโลหิตจาง กระทรวงสาธารณสุขเตรียมปรับแนวทางการจ่ายยา ซึ่งเป็นยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิกให้กับหญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับสำหรับในรายละเอียดเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเขาเปิดเผยว่าสาวไทยแก้มแดงเนี่ยเป็นกิจกรรมการรณรงค์ให้ผู้หญิงไทยเนี่ยสุขภาพดีไร้ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กและโฟเลต โดยข้อมูล Health Data Center เนี่ยเขาพบว่าหญิงตั้งครรภ์เนี่ยก็จะพบภาวะโลหิตจางอยู่ที่ร้อยละ 31.2 หญิงวัยเจริญพันธุ์อายุ 15-49 ปีที่ได้รับการคัดกรองภาวะโลหิตจาง ซึ่งไม่ได้ตั้งครรภ์นะครับในกลุ่มนี้เนี่ยพบว่าภาวะโลหิตจางร้อยละ 37 ซึ่งทั้งนี้เนี่ยสมัชชาอนามัยโลกเนี่ยเขาได้กำหนดเป้าหมายลดอัตราภาวะโลหิตจางของหญิงวัยเจริญพันธุ์ลงเหลือร้อยละ 50 ภายในปี 2573 ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยจึงได้ตั้งเป้าหมายลดหญิงวัยเจริญพันธุ์ที่มีภาวะโลหิตจางให้ไม่เกินร้อยละ 12.4 นะครับทีนี้ลักษณะอาการเป็นอย่างไรสำหรับอาการแก้มไม่แดงจากภาวะโลหิตจางเนี่ยก็จะส่งผลให้ผู้หญิงเนี่ยมีอาการต่างๆก็คือหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเวียนศีรษะปวดท้ายทอยอ่อนเพลียง่ายเมื่อยล้าเหนื่อยง่ายเป็นลมง่ายประสิทธิภาพการทำงานลดลงเล็บงอกขึ้นเป็นแอ่งเปลือกตาด้านในซีดเสี่ยงตั้งครรภ์ที่ไม่มีคุณภาพตรงนี้เป็นลักษณะอาการของภาวะโลหิตจางนะครับซึ่งในระยะต่อไปเนี่ยกรมอนามัยและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะดำเนินการปรับแนวทางการให้บริการแล้วก็เพิ่มการเข้าถึงชุดสิทธิประโยชน์สำหรับหญิงวัยเจริญพันธุ์โดยจะจ่ายยาเม็ดเสริมธาตุเหล็กและกรดโฟลิกแก่หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่อายุ 13-45 ปีเนี่ยเพื่อให้หญิงวัยเจริญพันธุ์มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นซึ่งก็จะส่งผลต่อการตั้งครรภ์ด้วยนะครับนี่เป็นโครงการดีๆนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขเขาได้ประชาสัมพันธ์เผยแพร่นะครับคือโครงการสาวไทยแก้มแดงเพื่อสุขภาพผู้หญิงไทยไร้ภาวะโลหิตจางนะครับ